สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระบูชาที่เราชื่นชอบศรัทธากันอีกครั้งนะครับ กับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ ผมจะมาสอบถามท่านผู้รู้เกี่ยวกับ หลวงพ่อทวดครับ ซึ่งผมเองนี่ออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่มีความถนัด นะครับ พอดูยังไงผมก็ยังไม่ถนัด นะครับ แต่พอจะรู้นิดหน่อยว่าหลวงพ่อทวดนั้นสร้างที่ไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผมดู หลวงพ่อทวดมา หลายครั้งหลายคราแล้วครับ ก็ยัง ไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจน ดูมาเป็น 10-20 ปีก็ยัง ไม่รู้เรื่องครับ ยังไม่รู้เรื่อง คือจะดูให้ชัดเจน 100% นี้ผมออกตัวก่อนเลยว่า ไม่ถึงครับ ไอ้สัก 20% นี่ผมว่าผมเก่งแล้วนะ สำหรับพิมพ์ เนื้อว่านหรือว่าเนื้อโลหะก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อทวด แต่มี ระดับเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเคยมาดูแล้วก็เอาไป นะครับ ส่วนตัวผมนี่ไม่ถนัดนะครับ ก็ให้ดูพิมพ์ทรงองค์ หลวงปู่ก็แล้วกันนะครับหลวงปู่ทวด นะครับ ก็อยู่แบบนี้มาเนิ่นนานครับ ขึ้นคอก็มาหลายครั้งหลายครา เซียนภูธรหลายคนแล้วนะครับมาเอาไปเนี่ย หลายคนแล้ว คุณพระคุณเจ้าก็ เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลก็ มาเอาไป นะ พระรอดก็เอาไป เห็นไหมครับ เอ๊ะไม่ชัดครับ โอ้ ขออภัยครับขออภัย ภาพไม่ชัดเจน นะครับ ก็ จะใส่เลี่ยมกรอบไว้อย่างนี้ <coughs> ไว้เปรยๆไม่ได้ฮะเพราะว่ามีน้อย เกรงว่าท่านจะสึกกร่อนชำรุดเสียหายนะฮะเพราะว่า ถ้าขึ้นคอแล้วนี่ เวลาถูกฝนถูกแดดถูกอะไรก็อาจจะทำให้องค์พระท่านเสียหายนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ชื่นชอบศรัทธาท่าน เดิมอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความรู้น้อยความสามารถน้อยในการ ดูในการพิจารณาหลวงปู่ทวดนะครับว่าแท้เป็นอย่างไรนะครับ เก๊เป็นอย่างไรนี่ รู้น้อยมากครับ คือไม่อาจที่จะฟันธงว่า แท้ หรือเก๊นะครับเป็นอย่างไร ไม่อาจเอื้อมเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วดู จะยากสักหน่อย ครับเพราะว่า <laughs> ไม่ถนัดนักนะครับไม่เหมือนพระสมเด็จทั้งสามวัด หรือว่าพระเกจิอาจารย์ท่านอื่น ถ้าปี2497เนื้อจะแห้งไหมครับ ขอสอบถามท่านผู้รู้หน่อย สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาส พบกันในคลิปต่อๆไปกับการเรียนรู้ พระเครื่องพระบูชาที่เราชื่นชอบศรัทธากันนะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขครับ ใครมีอะไรดีๆข้อมูลดีๆก็ใส่ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุกท่านนะฮะไม่มีถูกผิดหรอกครับ สำหรับที่ท่านมีแล้ว เด็ดๆดีๆนะครับอยากปล่อยก็ ลองติดต่อเข้ามาคุยกันครับเผื่อมีโอกาสหากเป็นไปได้ และถ้าถูกตาต้องใจผมก็ จะได้ทำการมั่นหมาย <laughs> จะได้ทำการมั่นหมายสู่ขอเลยแต่งเลยนะครับ ให้ดูเอาพิจารณาเอานะครับ เห็นไหมครับ ผมยังสงสัยอยู่ หลวงปู่ทวดเป็นปี 2497 ของหลายๆคนที่เห็นมานะฮะ ที่เขามีใบประกาศรับรองด้วยก็มี ทำไมดูเปียกๆจัง ดูเปียกๆนะครับ เปียกน้ำว่าน ถ้าน้ำว่าน 2497 นี่ก็ นานแล้วนะครับ เกือบ 70 ปีแล้วทำไมไม่แห้งเลย อันนี้คือความสงสัยส่วนตัวครับ ถ้ามีก็ดีนะครับ เพราะว่า ก็ชอบอยู่ แม้จะมีความรู้ความสามารถด้านนี้น้อยก็ เก็บไว้สะสมไว้ก็ดีนะครับ เป็นบุญตา เป็นบุญเป็นกุศล มีดีกว่าไม่มี มีน้อยดีกว่าไม่มีเสียเลย โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ แล้วก็ช่วยวิพากษ์วิจารณ์มานะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรชี้แนะได้เลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ